เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านผู้ชมเคยทราบข่าว หรือเคยรู้เรื่องราว ว่ามีรัฐบาลประเทศใด หลอกลวงผู้คนพลเมืองในประเทศของตน ให้กินข้าวพิษ ข้าวโสมม ข้าวปนเปื้อนเชื้อรา ข้าวหมดอายุ ข้าวเน่า ข้าวสารเลว อย่างที่เราเจอกันในประเทศนี้ไหมครับ การหลอกลวงผู้คนให้กินข้าวพิษ โดยโกหกว่าสามารถกินได้ ไม่มีอันตราย เป็นความเลวร้ายอย่างหาที่สุดครับ ท่านก็คงได้ยินข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่มันหลอกลวงผู้คนเอาเงินเอาทองจากบัญชี โดยโทรศัพท์ไปหาคนนั้นคนนี้ แล้วก็หลอกลวงด้วยวิธีต่างๆให้ตายใจ เพื่อมันจะได้ขโมยเงินเขาทีละคนทีละคน คอลเซ็นเตอร์มันหลอกทีละคน แต่คนชั่วหลอกทีละเจ็ดสิบล้านคน ใครจะรับวิบากชั่วมากกว่ากัน ท่านลองชั่งดูนะครับ คนอย่างนี้ไม่ควรจะเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไป เพราะจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิต เมื่อถูกคนรู้ทันจับได้ไล่ทัน ก็โกหกซ้ำโกหกซาก จะเอาไปให้ทหารกินบ้าง จะเอาไปให้คนทวีปอื่นเขากินบ้าง เหมือนกับคนเหล่านั้นเขาไม่ใช่มนุษย์ ตัวมันยังไม่กิน มันจะเอาไปให้คนอื่นเขากิน ท่านผู้ชมครับ ที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงหมาอยู่สี่ตัว คนกินอะไรหมาผมก็กินอย่างนั้น ข้าวที่หุงให้หมาก็เป็นข้าวแบบเดียวที่คนในบ้านกิน ขนมต้มเนยต่างๆ ครัวซองเอแคลร์ ขนมปัง ที่คนกินหมาก็กินอย่างนั้น คนกินอะไรได้หมาก็กินอย่างนั้น ยกเว้นว่าถ้าหากทำอาหารให้เขาเฉพาะก็จะต้องไม่มีเกลือ ไม่ใส่เค็ม แต่หมากินอะไรคนไม่กิน เพราะเขากินอาหารเม็ดด้วย ผมเห็นเขาเป็นสมาชิกในครอบครัว อะไรที่คิดว่าไม่ดี สิ่งที่ผมไม่กิน ผมจะไม่เอาให้เขากิน ลูกชิ้นปิ้งตามข้างถนน เมื่อก่อนผมไม่มีความรู้ว่ามันอันตรายขนาดไหน ผมก็ยังซื้อแจกหมา ช่วง สิบยี่สิบ ปีมานี้ผมเริ่มรู้แล้วว่าหมากินไม่ได้ ผมก็ไม่ซื้อให้เขา หรือแม้แต่หมูปิ้งข้างถนน ที่มันปิ้งกันท่านก็คงเคยเห็น กินกับข้าวเหนียว ผมก็ไปไม่รับประทานไม่กินและไม่ให้หมากินด้วย เพราะมันไม่ใช่หมูปิ้งตามธรรมชาติ มันเอาอะไรต่ออะไรทาลงไป แล้วก็ผ่านการเก็บไว้ไม่รู้เท่าไหร่ ที่มันไม่เน่าไม่เสีย มันก็ต้องมีสารกันบูดกันเสีย พอกกันเข้าไป เพื่อมันจะได้สามารถจะเก็บไว้ได้นานๆ ผมไม่กิน ผมก็ไม่ให้หมากิน เพราะว่าหมาเขาก็รักชีวิตของเขา เขาก็มีสิทธิ์ที่รับสิ่งที่ดีที่สุด เราเป็นคนเลี้ยงเขา เราก็ต้องดูแลเขาดีที่สุด เท่าที่ขีดความสามารถจะมี ตรงกันข้าม ท่านเห็นคนชั่วมาโกหก หลอกกินข้าวพิษ บอกว่าปลอดภัย มันเลวร้ายเพียงใด ผมก็พูดไม่ถูกเลยนะครับ ที่สองสามวันผมไม่ได้จัดทำคลิปเนี่ย นอกจากผมมีภารกิจมากที่จะต้องเตรียมการดำเนินการแล้วเนี่ย ผมก็ยังเครียดแค้น ผมไม่เคยพบเห็นว่าไม่เคยนึกด้วยซ้ำไป ว่าจะมีคนชั่ว กล้าที่จะหลอกลวงมดเท็จคนทั้งประเทศได้ถึงขนาดนี้ เรื่องความเลวเนี่ย ถ้าหากมีมาตรวัด มาตรก็คงทะลุออกมานอกจอแล้วล่ะ เพราะว่ามันเลวบัดซบจริงๆ การที่เราหวังร้ายต่อคนอื่นเขาเนี่ย มันเป็นวิบากชั่วที่จะเกิดขึ้นแต่ตัวไอ้พวกนั้น ดังนั้นไอ้กรรมทั้งสามประการที่ประกอบเป็นกรรมบทสิบ ทั้งมโนกรรม มโนกรรมก็ต่ำทราม เพราะคิดจะหลอกลวงผู้คน ให้เขาหลงผิดกินยาพิษเข้าไป โดยที่ทำให้เขาเป็นอันตราย มโนกรรมต่ำทราม มาถึงวจีกรรม ก็เริ่มรับนโยบายจากมโนกรรม ออกมากล่าวคำโกหกมดเท็จต่างๆนานาว่าปลอดภัยไม่เป็นไรกินได้หอมดี ตอแหลทั้งนั้น มาถึงกายกรรม ก็ต้องหลอกลวงเขา ทำการแกล้งทำเป็นกินให้ดูทำเป็นอร่อยอร่อย กรรมบทสิบประการประกอบด้วยมโนกรรมสาม วจีกรรมสี่ และกายกรรมสาม สารเลวทั้งหมด ท่านคิดดูก็แล้วกันนะครับ วิบากชั่วจะหนักขนาดไหน ท่านที่ชมรายการที่ช่องเนี้ย ผมมองท่านเป็นกัลยาณมิตร สิ่งที่นำเสนอทุกเรื่อง ผมแน่ใจเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นสิ่งที่สมควร เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ผมก็ไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลศิริราช ตามคำสั่งของคุณผู้หญิง เขาก็บอกว่ามีเวลาก็รีบไปฉีดซะ เพราะว่ามันครบปีแล้ว เขาก็พูดถึงสองชนิด ผมก็ไปดำเนินการตามคำสั่ง ปรากฏพอไปถึงหน่วยฉีดวัคซีน ผมก็มีความรู้เพิ่มเติมอีกมากมาย ก็เลยตั้งใจว่าจะมาบอกเพื่อนๆทั้งหลายในช่องนี้ ท่านได้กรุณานำไปพิจารณา ถ้าเห็นว่าเหมาะสมถูกต้อง ท่านก็โปรดดำเนินการเถอะครับ ผมบอกแล้วว่า ข้อมูลที่เนี่ย ผมแน่ใจว่าถูกต้องและเป็นสิ่งดีงาม ไม่งั้นผมไม่กล้ามาบอก ผมเป็นคนกลัว กรรมชั่วและวิบากชั่ว ผมเริ่มศึกษาพุทธศาสนามาสิบกว่าปี รู้ดีครับว่าวิบากเนี่ยมันแรงมาก ถ้าเราไปทำวิบากชั่วเหมือนไอ้คนที่มาหลอกให้ท่านกินข้าวพิษเนี่ย มันไม่รู้หรอกครับ เพราะว่ามันไม่นับถือพุทธศาสนา วันนี้ผมก็อยากจะแนะนำเป็นการสร้างกรรมดีด้วย เป็นวิทยาทานด้วย การที่ผมไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลศิริราช ก็โดยพระบารมีของในหลวงรัชกาลที่ห้า ซึ่งทรงโปรดเกล้าให้ตั้งโรงพยาบาลแห่งนี้ขึ้นมา และชีวิตผมก็รอดพ้นมาได้จนถึงขนาดนี้ ก็เพราะโรงพยาบาลศิริราช และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ไว้ณที่นี้ด้วยครับ ผมได้ความรู้ระหว่างที่นั่งรอคุณพยาบาลฉีดวัคซีน ก็มีโปสเตอร์มีประกาศเรื่องต่างๆ ก็รู้ว่านอกจากไข้หวัดใหญ่และโควิดแล้ว ก็มีอีกหลายชนิดที่สมควรที่จะฉีดเป็นประจำตามแต่วงรอบของแต่ละชนิด ผมก็จำเอาไว้แต่ผมไม่มีเวลาที่จะจด กลับมาก็ค้นคว้าเพิ่มเติม ผมก็พบว่ามีอย่างน้อยที่สุดเนี่ยเจ็ดชนิดด้วยกัน ที่ควรจะต้องไปฉีดโดยเฉพาะยิ่งผู้ที่มีอายุสูงกว่า หกสิบห้า ปี ดังนั้นผมจึงรีบมาบอกครับ ก็ตั้งใจว่าจะบอกสองสามวันอย่างที่บอกแล้วว่างานมากแล้วก็มันหดหู่ใจที่เห็นคนชั่วมีอำนาจกล้าที่จะมาโกหกพวกเราให้เกิดพิษภัยอันตรายต่อร่างกายแต่ละคน มันมันชั่วจริงๆนะครับ ผมอธิบายไม่ถูกเลยจริงๆว่าทำไมมันต้องทำอย่างนั้นด้วย มันเกินไปจริงๆ หวังร้ายเจตนาร้าย ก็ยังพยายามหลอกลวงครับ เอาล่ะครับ พอกลับมาแล้วผมบอกแล้วผมจำไม่ได้ ผมเห็นว่ามีเยอะ ผมก็เลยมาค้นคว้าจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ ว่าวัคซีนสำหรับผู้สูงวัยแบบผมเนี่ยอายุเกิน หกสิบห้า ขึ้นไปแล้วมีอะไรบ้าง ผมก็ขอบคุณแหล่งข้อมูลแหล่งแรก คือโรงพยาบาลพญาไทโรงพยาบาลพญาไทท่านก็ออกมาเตือนผู้คนทั้งหลายด้วยเจตนาดี ไม่ใช่เจตนาชั่วชวนคนกินข้าวพิษอย่างไอเวรตะไลนั่นนะครับ โรงพยาบาลพญาไทบอกว่าวัคซีนชนิดแรกที่สมควรจะต้องได้รับการฉีดเป็นประจำทุกปี คือวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ย มันเคยฆ่าฟันผู้คนตายเป็นล้านๆมาแล้ว ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด เรียกว่าไข้หวัดสเปน มันก็เกิดจากการกลายพันธุ์ของเชื้อโรคจากความสกปรกหมักหมม ในในสนามรบ ซากศพเกลื่อนกลาดไปหมด ทหารทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เข้าไปร่วมในสมรภูมินี้ ไอ้เชื้อโรคมันมันก็กลายพันธุ์ไป จากไข้หวัดธรรมดาเนี่ยก็กลายเป็นไข้หวัดสเปน มันกลายพันธุ์ไป แล้วก็กระจายกันไปในช่วงเวลานั้น มันใช้เวลาระบาดประมาณ สาม ปี ผู้คนตายไปประมาณ สี่ ล้านคนทั่วโลก ในขณะนั้นการจราจรการคมนาคมยังไม่สะดวกนะครับ ในเอเชียเนี่ยก็มีเฉพาะประเทศเดียวที่ไข้หวัดสเปนเนี่ยระบาดและผู้คนล้มตาย คือประเทศฟิลิปปินส์ ประเทศอื่นไม่มี เหตุผลก็คือว่า หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง ทหารก็เดินทางกลับประเทศของตนเอง เขาก็เอาเชื้อโรคจากสนามรบเนี่ยไปกระจายในประเทศของเขา ซึ่งส่วนใหญ่ก็รบกันอยู่ในยุโรป คนยุโรปก็ติดโรคนี้กันมากมาย ส่วนในเอเชียทำไมมาที่ฟิลิปปินส์ เพราะฟิลิปปินส์มันเป็นอาณานิคมของสหรัฐอเมริกา อเมริกาไม่ได้ไปยึดฟิลิปปินส์หรอก ก่อนหน้านี้สเปนมันยึดครองอยู่เป็นเวลานานทีเดียว แต่ต่อมาเกิดสงครามระหว่างสเปนกับสหรัฐ ในกรณีช่วงชิงหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน อเมริการบชนะ กองทัพสเปนก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ดังนั้นไอ้ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นอาณานิคมของสเปน ก็เลยโอนมาเป็นอาณานิคมของสหรัฐโดยปริยาย สหรัฐก็เข้ามาปกครองแล้วก็ส่งกำลังทหารเข้ามาคุ้มครองป้องกัน อันนั้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งยุติลง กำลังทหารของสหรัฐอเมริกาส่วนหนึ่งก็กลับมาประจำการอยู่ในฟิลิปปินส์ ก็เอาโรคระบาดมาเผยแพร่มากมายก่ายกองทีเดียว ดังนั้นไอ้โรคไข้หวัดสเปนเนี่ยมันก็พื้นฐานมาจากไข้หวัด แต่ว่ามันกลายพันธุ์ขึ้นมา ทางโรงพยาบาลพญาไทก็แนะนำว่า วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ควรจะฉีดปีละหนึ่งครั้ง ไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดสเปน หรือแม้แต่โควิด ใครบอกว่ามันเป็นพวกเดียวกัน ที่จริงมันเป็นเครือญาติกัน แต่ว่ามันคนละก๊กคนละเหล่าแล้ว เพราะมันกลายพันธุ์ครับ ก่อนที่จะพูดต่อไปเนี่ย ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ไอ้พวกต่อต้านวัคซีนเนี่ยมันก็มี ดังนั้นถ้าท่านจะเชื่อไอ้พวกนั้น ท่านก็อย่าไปฉีดอะไร และท่านก็ติดเชื้อโรคตายไปก็แล้วกัน แต่ถ้าท่านเชื่อองค์การอนามัยโลก เชื่อโรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศไทย ที่เขาเห็นชอบกับการฉีดวัคซีน ท่านก็ฟังผมต่อไปนะครับ วัคซีนชนิดแรกที่จำเป็นจะต้องฉีดทุกปี ก็คือวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ ส่วนประเภทที่สอง ผู้คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยจะรู้จัก เพราะว่าเคยเจอกันน้อย ผมประสบกับตนเอง ผมไม่ได้ป่วยด้วยโรคนี้ แต่ผู้บัญชาของผม ในขณะนั้นประมาณปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ผมก็เป็นนายทหารยศร้อยตรีร้อยโท ก็อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของท่านพันโทสุเทพเสนีวงศ์ณอยุธยา ท่านเปลี่ยนภพไปนานแล้วนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนภพท่านก็มียศเป็นพลโท ขณะนั้นผมจำได้เลย ท่านเป็นโรคงูสวัสด์ ผมก็ไม่เคยเห็นคนเป็น ก็เห็นตอนนี้แหละ มันขึ้นรอบคอเลยเหมือนกับใส่สร้อยรอบคอท่าน ท่านแต่งเครื่องแบบไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าปกคอเสื้อเนี่ยมันจะสีและท่านจะเจ็บมาก ท่านก็ขออนุญาตผู้บัญชาใส่เสื้อฮาวายเบาๆมา ก็ผู้บัญชาเห็นว่าเจ็บปวดแต่ยังอุตส่าห์มา ยังมีอุตสาหะวิริยะก็ยอม ก็อนุมัติให้เป็นการผ่อนผัน ผมก็เห็นท่านเจ็บมากเลย ผมก็ไม่รู้มันเป็นยังไง ก็เห็นท่านประสบทุกขเวทนา ต่อมาผมก็ไปศึกษามา เพราะผมเห็น หัวหน้าสุเทพเขาเป็น ผมก็เลยไปศึกษามันเป็นยังไง เพราะไวโรคไวไอ้โรคงูสวัสด์เนี่ย มันเกิดจากไวรัส เอ้า ไวรัสมันก็ก๊กเดียวกับไอ้ไข้หวัดใหญ่ไอ้โควิดสิ มันก็เหมือนกับว่ามันเผ่าพันธุ์ใกล้เคียงกันแหละ แต่มันก็แตกแขนงออกมา มันทำให้เกิดการอักเสบที่ปลายประสาทได้ยังไงเนี่ยนะครับ ทรมานมากทีเดียว ผมเห็นท่านเป็นอยู่หลายวันนะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์ด้วยซ้ำไป ท่านก็บ่นๆให้ฟังอยู่เรื่อย เพราะว่าคงจะหงุดหงิดรำคาญแล้วมันก็เจ็บด้วย ก็เลยรู้จักโรคนี้มาประมาณสัก สามสิบสี่สิบ ปีมาแล้ว พอคุณผู้หญิงบอกว่าให้ไปฉีดวัคซีนป้องกันงูสวัสด์ผมก็รีบทันที เพราะผมไม่เคยรู้จักว่ามันมีวัคซีนป้องกันเหมือนกัน นี่คือวัคซีนประเภทที่สองเลย ที่โรงพยาบาลพญาไทแนะนำให้ฉีด อันนี้ผมก็ฉีดมาเมื่อวันพฤหัสนี้ ผมฉีดอยู่สองประเภท หนึ่ง วัคซีน ไข้หวัดใหญ่ เพราะว่าได้รับคำสั่งให้ต้องฉีดแน่นอนไอ้วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย แล้วก็วัคซีนงูสวัสด์ตามคำสั่ง พอไปถึงผมก็ทราบว่าไอ้งูสวัสด์เนี่ยมันฉีดเข็มเดียวไม่พอนะ มันต้องเล่นสองเข็ม ต้องห่างกันหลายเดือน เอาละ สองเข็มก็สองเข็ม ผมก็ฉีดทั้งคู่ แล้วก็ได้รับการนัดหมายว่าเข็มที่สองจะต้องมาฉีดประมาณเดือนสิงหาคม ปลายเดือน ผมก็ตั้งใจจะมา แต่วัคซีนงูสวัสด์เนี่ยแพงจริงๆครับ เข็มที่ฉีดเนี่ยประมาณ ห้าพัน บาทต่อต่อเข็มนะครับ แล้วก็ไอ้ไข้หวัดใหญ่เนี่ย ผม เสียเงินเพิ่มซื้อพิเศษซื้อแบบประเภทสี่สายพันธุ์ เป็นเงินประมาณ สองพัน กว่าบาท เบ็ดเสร็จเมื่อวันพฤหัส จ่ายไปประมาณ เจ็ดพัน กว่าเกือบ แปดพัน บาท สำหรับสองชนิดนี้ พอระหว่างที่นั่งรอก็ได้ดูว่ามีอะไรบ้างเอาละครับเดี๋ยวผมจะเล่าต่อเพราะว่าข้อมูลจากโรงพยาบาลพญาไทเนี่ยได้กรุณาชี้ให้เห็นได้ชัดเจนกว่า วัคซีนประเภทที่สามที่ผู้สูงอายุควรจะฉีดก็คือวัคซีนป้องกัน โรคปอดอักเสบ ปอดอักเสบมันเกิดจากอะไรไม่รู้ผมไม่สนใจเอาละเขามีวัคซีนป้องกันได้ผมก็ตั้งใจจะไปฉีด อันนั้นพอผมฉีด ไข้หวัดใหญ่กับ งูสวัสด์ ข้างละเข็มที่ต้นแขนเนี่ยผมก็บอกคุณพยาบาลว่า แล้วเข็มที่สองผมจะมาฉีดงูสวัสด์ ผมจะฉีดป้องกัน ปอดอักเสบพร้อมกันได้ไหม ก็ก็บอกว่าไม่ควรหรอก ให้มันห่างๆกันหน่อยดีกว่า ห่างกันก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวอีกสักสองเดือนก่อนที่จะฉีดงูสวัสด์ผมก็ไปฉีดปอดอักเสบก่อน ก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นผมก็จ่ายจะเก็บให้หมดผมไม่ได้กลัววัคซีนเพราะว่าถ้าหากมันไม่ดีเขาไม่ใช้กันทั้งโลกมาเป็นเวลาตั้งเนิ่นนานแล้วล่ะครับ นี่ก็เป็นประเภทที่สาม ประเภทที่สี่ก็คือ วัคซีนป้องกัน บาดทะยัก คอตีบไอกรน อันนี้มันอยู่ในเข็มเดียวกัน ก็ ฉีดครั้งเดียวนะครับก็คุมไว้ได้ประมาณสิบปี ก็ ไม่ต้องใช้อะไรมากมายนัก ก็ใช้สามารถจะ สามารถที่จะฉีดแล้วลืมไปเลยแต่เราต้องจดเรคคอร์ดเอาไว้ ของผมฉีด มาแล้วเมื่อประมาณสี่ปีก่อนเพราะถูกหมาที่บ้านกัด ก็ไม่ต้องไปฉีดแล้ว ไอ้เข็มต่อไปอีกสิบปีเนี่ยก็คงมาอยู่ไม่ถึงหรอกอันนั้นก็ไม่ต้องกังวล ก็เลยตั้งใจว่าจะไปฉีดอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่ทางโรงพยาบาลพญาไทแนะนำไว้ ประเภทที่ห้าก็คือวัคซีนป้องกันโรคอีสุกอีใส ก็น่าจะเป็นเชื้อไวรัสเหมือนกันนะครับท่านก็ลองจดไว้นะครับ ส่วนวัคซีนประเภทที่หก คือวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบ A และ B ผมเคยเป็นโรค ไวรัสลงตับชนิด A นานแสนนานมาแล้วก่อนเข้ามหาวิทยาลัย ก็ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถไปบริจาคเลือดได้อีกเพราะทาง ธนาคารเลือดศิริราชเขาบอกว่า เป็นเลือดชั่วเขาไม่เอา ผมก็เลยไม่มีอาการอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่า เขาบอกมาเราก็ทราบว่าเป็น แต่มันไม่น่าจะ รุนแรงเท่าไวรัสตับอักเสบบี ผมก็เพิ่งทราบจาก ข้อมูลของโรงพยาบาลพญาไทนี่เอง ว่ามันมีวัคซีนป้องกันด้วย ก็ตั้งใจจะไปถามคุณหมอว่าจะต้องฉีดหรือไม่ครับ โรงพยาบาลพญาไทได้แจ้งข้อมูลมาทั้งหมด หก ประเภทด้วยกัน ผมก็คิดว่ามันจะพอแล้ว มันมีอย่างอื่นอีกไหม ก็ค้นคว้าต่อไป ก็เจอข้อมูลของโรงพยาบาลวิมุตติ ผมก็เพิ่งได้ยินชื่อเป็นโรงพยาบาลเอกชน ผมขอขอบคุณทางโรงพยาบาลวิมุตติมาณที่นี้นะครับ โรงพยาบาลวิมุตติ ไม่ได้บอกเรื่องใหม่ แต่บอกเรื่องที่ผมละเลยไปคือวัคซีนโควิด โควิดมันไม่หมด โควิดมันอยู่กับเรา แต่ผมเห็นคนไทยส่วนใหญ่นั้นก็ละเลยไปหมดละหน้ากากอนามัย นอกจากในโรงพยาบาลแล้วก็ไม่ค่อยจะใส่กันแล้ว ซึ่งผมใส่ตลอด ก็ยังเป็นสิ่งที่น่าดีใจอย่างหนึ่ง ผมไปโรงพยาบาลศิริราช รอบข้างผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใส่หน้ากากอนามัย เพียงแต่บางคนที่เป็นชาวบ้านเขาก็ไม่ได้สนใจละเลยทีหน้ากากก็ตกมาอยู่ที่ปากบ้างอะไรบ้าง เอาละมันก็มีแต่น้อยครับ อันนี้ก็สิ่งที่น่าดีใจ แต่สิ่งที่น่าตกใจก็คือ เดินไปในท้องถนนเนี่ยแทบไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลย สำหรับผมทำงานที่มหาวิทยาลัย อาจารย์ต่างๆก็ใส่บ้างไม่ใส่บ้าง พวกนักศึกษาส่วนใหญ่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยเลย ก็ จะไปเตือนเขาก็คงจะใช่ที่ แต่ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงไว้ ถ้าผมเนี่ยหน้ากากอนามัยคล้องคอ เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายยิ่งกว่านาฬิกา นาฬิกาผมไม่สนใจจะ ใส่นาฬิกาที่ข้อมือ บางครั้ง ก็ใส่บางครั้งก็ไม่ใส่ ไม่ได้จำเป็นอะไรนักหนา แต่หน้ากากอนามัยเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องใส่ ผมก็ติดตัวตลอดเวลา ไปทานอาหารกับผู้บริหารเป็นประจำ ทุกวันจันทร์และวันพุธ ก็สวมหน้ากากอนามัยไป แต่ว่าก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะไปฉีดวัคซีนอีก ผมฉีดมาแค่สี่เข็มเท่านั้น พอเห็นข้อมูลจากโรงพยาบาลวิมุตติเตือนว่าวัคซีนโควิดต้องฉีดนะ ผมก็ตั้งใจจะไปครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าจะแจ็คพอตเมื่อไหร่ ผมก็ติดโควิดครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อประมาณสักสามปีก่อน ก็ส่งผลให้เกิดอาการลองโควิดหรือเปล่าก็ไม่ทราบ เช่นจมูก การรับกลิ่นเนี่ยมันลดลงไป ต่ำลงไป ความไวก็เสื่อมลง การรับรสก็เช่นเดียวกัน ก็อาจจะเป็นหลายเรื่องผสมผสานกัน แต่ช่างมันเถอะครับ ถ้ามีวัคซีนและเขาเตือนมาอย่างนี้ผมก็ต้องไปฉีด เพราะว่าไอ้วัคซีนโควิดรุ่นแรกๆเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ย มันจะใช้กับไอ้โควิดเชื้อสายใหม่ที่กลายพันธุ์ในปัจจุบันนี้ได้หรือไม่เราก็ไม่รู้ แต่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าคงไม่ได้ แม้แต่การตรวจ เอ ที เค ที่หลายคนยังมีเครื่องตรวจเก็บไว้จนทั้งหมดอายุตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย ถึงไม่หมดอายุ แต่ถ้าเป็นเครื่องตรวจ เอ ที เค ที่สร้างมานานแล้ว มันเอาไว้สำหรับตรวจเชื้อโควิดสมัยนั้น แล้วเชื้อโควิดสมัยนี้มันเหมือนกันหรือไม่ มันจะตรวจเจอหรือเปล่า เราก็ไม่ทราบ ดังนั้นอย่านอนใจครับ ความประมาทเป็นทางความตาย ผมขอบคุณโรงพยาบาลวิมุตติอีกครั้งหนึ่งที่ได้กรุณา มาแจ้งเตือน ให้ ตระหนักในเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง สรุปว่า วัคซีนที่ผู้สูงอายุ เกิน หกสิบห้า ขึ้นไป จำเป็นจะต้องฉีดมีทั้งหมด เจ็ด ชนิดด้วยกัน ที่ผมนำเรียนไปแล้ว ท่านมีเวลาเมื่อไหร่ แจ้งไปโรงพยาบาลแหละครับ ไปสถานีต่างๆที่มันอยู่ใกล้บ้านท่านจะเป็นอนามัยมีหรือเปล่าก็ไม่ทราบแหละ ท่านก็ลองไปสอบถามเขาดูนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครมาบอกท่าน ท่านเห็นรัฐบาลมันเตือนเรื่องนี้ไหมครับ ไม่มี แต่ที่มันบอกท่านคืออะไร มันบอกให้ท่านไปกินข้าวพิษไงครับ สมน้ำหน้า เลือกไอ้พวกนั้นมามีอำนาจ มันก็โกหกเราทุกวี่ทุกวันอย่างนี้แหละครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ